สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มซัดแรงอัจฉริยะหลังแฉปอและพวกจ้างบริษัททำลายหลักฐานนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาแฉว่าปอและพวกจ้างบริษัททำลายหลักฐานบนเรือพร้อมอ้างว่ามีหลักฐานสำคัญในการช่วยพิสูจน์ความจริงคลี่คลายคดีนี้ล่าสุดทนายตั้มซัดแรงอัจฉริยะหมดความน่าเชื่อถือหลังอ้างมีหลักฐานใหม่คดีแตงโมนิดาโดยข่าวล่าสุดในรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีช่องสามสิบสี่ทนายตั้มได้พูดถึงนายอัจฉริยะที่อ้างว่ามีหลักฐานสำคัญว่าตนขอให้เป็นหลักฐานสำคัญจริงๆไม่ใช่สร้างกระแสอีกทั้งหลักฐานที่อ้างก็ไม่ทราบว่าทางตำรวจมีหรือไม่หรืออาจจะมีแล้วก็เป็นไปได้เพราะตัวนายอัจฉริยะบอกว่าตำรวจมีหลักฐานชิ้นนี้แล้วดังนั้นต้องการแค่หาแสงหรือไม่เพราะตัวนายอัจฉริยะหมดความน่าเชื่อถือไม่เคลื่อนไหวมานานแล้วจึงต้องรอดูว่าหลักฐานเด็ดจริงหรือไม่ส่วนที่อ้างว่ามีเทคนิคพิเศษช่วยทำให้คลิปวงจรปิดชัดเจนส่วนตัวเห็นมานานแล้วทั้งเรื่องทำให้ภาพคมชัดและการปรับแสงให้ชัดเจนขึ้นซึ่งหากเป็นคลิปที่สสเต้รู้เห็นด้วยก็คงให้ตำรวจไปหมดแล้วจึงไม่ค่อยเชื่อคำพูดนายอัจฉริยะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ